เอาละครับแล้วก็ในคลิปนี้ผมจะมาสอนรับของรางวัลที่ Hay Day เนี่ยเขาได้แจกฟรีนะครับแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องกดรับภายในสามวันนี้เท่านั้นนะครับก็คือตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมนะครับไปจนถึงวันที่เก้าธันวาคมนะครับผมถ้าเกิดว่ากดรับของรางวัลชิ้นนี้หรือว่าทำตามวิธีการในคลิปนี้หลังจากวันที่เก้าธันวาเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะไม่ได้รับของรางวัลเหล่านี้แล้วนะครับผมฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็รีบๆเลยนะครับผมมีเวลาทั้งหมดสามวันจนถึงวันที่เก้าธันวานะใครที่มาเห็นคลิปนี้หลังจากวันที่เก้าธันวาคมเนี่ยก็ลองทำตามวิธีการในคลิปดูก่อนนะครับถ้าเกิดมันไม่ได้ก็คือมันไม่ได้นะครับเพราะว่าเกมเขาระบุวันไว้นะครับว่าให้กดได้ภายในสามวันนะครับผมเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการรับกันเลยนะฮะอันดับแรกนะครับผมให้คุณเนี่ยไปที่เอ่อลิงก์ที่ผมให้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับผมคลิปนี้แหละคลิปที่คุณกำลังดูอยู่นี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะฮะก็สามารถกดลิงก์แล้วก็กดรับของรางวัลได้เลยนะครับผมวิธีการกดนะฮะก็ง่ายๆเลยครับก็ให้เราเนี่ยเอ่อกดที่ลิงก์ได้เลยนะครับผมมีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับของรางวัลนะฮะณตอนนี้นะนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันจะมีเพิ่มมาอีกหรือเปล่าในอนาคตนะฮะยังไงก็ติดตามใน Facebook ของผมนะครับผมจะเป็นอะไรที่อัปเดตข่าวสารไวสุดแล้วนะครับเพราะว่าผมโพสต์ Facebook เอ่อบ่อยนะครับผมก็ฉะนั้นก็อย่าลืมมาติดตาม Facebook Fanpage ผมไปด้วยนะครับผมก็กดลิงก์ไปเลยนะครับผมหนึ่งฟาร์มเนี่ยจะสามารถรับของรางวัลได้หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดใครเล่นหลายๆฟาร์มนะครับผมก็เอาหลายๆฟาร์มเนี่ยสลับแอคกันในเกมให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ค่อยมากดที่ลิงก์นะครับผมแล้วก็กดรับนะฮะอ่ะโอเคนะครับวิธีการกดรับนะครับก็กดไปที่ลิงก์นะครับผมกดไปเลยนะฮะแล้วก็รอนะครับผมนี่ฮะพอมันขึ้นหน้านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่มีให้ยืนยันคุกกี้อะไรเงี้ยก็เออกดอนุญาตคุกกี้ไปทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็เออกดที่ปุ่มสีเขียวอันนี้นะครับผมฉันติดตั้ง Hay Day แล้วอันนี้เลยนะฮะกดไปปุ๊บนะฮะแล้วมันก็จะเออเด้งนะครับถามว่าเออคุณจะออกจากแอป Facebook ใช่ไหมนะครับก็กดใช่ครับผมกดเปิดแอปได้เลยนะฮะมันก็จะเด้งเข้ามาที่เกม Hay Day นะครับผมแล้วก็จะขึ้นหน้าตามาเป็นแบบนี้นะครับให้เรากดรับไปได้เลยนะฮะนี่ครับก็จะเข้ามาที่เออคลังเก็บของตกแต่งของเราแล้วนะครับนี่ ผมกดลิงก์เมื่อกี้เป็นเออกวางเรนเดียร์นะครับผมซึ่งมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าชิ้นนะครับผมอันแรกจะเป็นต้นคริสต์มาสอันนี้นะครับอันที่สองจะเป็นเออกวางเรนเดียร์นะครับอันที่สามเนี่ยเออเป็น อะไรวะเดี๋ยวลืมดูก่อนอันที่สามเนี่ยจะเป็นเออซุ้มพุ่มไม้คริสต์มาสนะครับอันที่สี่จะเป็นตุ๊กตาหิมะนะครับอันที่ห้าเนี่ยจะเป็นม้านั่งคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมก็เออกดรับเหมือนเดิมเลยนะครับอ่าผมจะกดที่พุ่มไม้นะฮะผมเนี่ยกดไปเลยนะครับ ปึ๊บ อ่าเหมือนเดิมนะครับผมนี่ฮะก็กดรับไปได้เลยนะครับอ่ามันเป็นซุ้มพุ่มไม้นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะฮะ นะได้มาแล้วสามชิ้นนะครับผมก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับผมเนี่ยแค่กดจิ้มที่ลิงก์นะครับผมแค่นั้นเลยแล้วก็กดเออปุ่มสีเขียวๆนะฮะแล้วก็กดยืนยันอะไรนิดหน่อยนะครับผมนี่ฮะก็จะสามารถได้รับของรางวัลแล้วนะครับเป็นของตกแต่งนะนี่นี่นี่ Mister Snow นะครับนี่เลยนะฮะปึ๊บเดี๋ยวผมไปกดรับของรางวัลชิ้นสุดท้ายก่อนนะฮะชิ้นสุดท้ายจะเป็นม้านั่งใช่ไหมเออนะฮะม้านั่งคริสต์มาสนี่ครับกดที่ลิงก์ไปเหมือนเดิมแล้วก็กดปุ่มสีเขียวเหมือนเดิมนะฮะแล้วกดรับเหมือนเดิมนะครับนี่เลย แล้วก็เอ่อรอสักครู่นะครับ บางทีมันอาจจะช้านะครับผมนี่นะฮะก็จะได้รับมาแล้วนะครับ นี่เลยม้านั่งลูกกวาดนะครับผมแต่ผมเรียกว่าม้านั่งคริสต์มาสนะฮะ <laughs> เออนี่ครับนี่เลยนะฮะก็จะได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเอ่อของตกแต่งที่ตัวเกม Hay Day เนี่ยเขาแจกนะครับผมให้เราแบบฟรีๆเลยนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยต้องมากดรับแบบนี้นะครับแบบที่ผมทำให้ดูนะครับหรือใครเออไม่อยากกดลิงก์นะครับกลัวเอ้ยลิงก์พี่แม่งเป็นไวรัสหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะก็กดสแกนได้เลยนะครับผมสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆนะครับผมฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในใต้คลิปนี้ดีกว่านะครับผมจะเป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วนะฮะกว่าที่คุณจะไปสแกนกว่าที่คุณจะไปกดลิงก์แล้วเข้าไปในในตัวเกมเนี่ยนะครับมันเออมันค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอนนะครับฉะนั้นเนี่ยกดที่ลิงก์ที่ผมให้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับรางวัลทั้ง ห้า ชิ้นนี้ครบทุกคนนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดมันมีชิ้นที่ หก ชิ้นที่ เจ็ด ชิ้นที่ แปด มาเนี่ยก็มาติดตาม Facebook Fanpage ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจะโพสต์ให้คุณทราบทันทีเลย ถ้าเกิดว่ามันมีของตกแต่งที่แจกฟรีแบบนี้อีกนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่ดูคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย